สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เวิร์ดสุภูทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้น้องต่ายสิมาอ่อมบอนเนาะพี่น้องอ่อมบอนใส่ไข่มดแดงเพราะว่าบ่มีหนังไปซื้อหนังมันบ่ไหลเนาะพี่น้องน้องต่ายสิมาอ่อมบอนใส่ไข่มดแดงเป็นจังไดก็มารับชมคลิปของน้องต่ายเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำยานางเนาะพี่น้อง
อ่ะ
อุ้ยอีหยังตกถึง อันนี้เป็นน้ำยานางแล้วก็นี่เป็นไข่มดแดง
อ่ะใส่ใส่
ไข่มดแดง
อ่ะใส่ใส่
นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นหมอบอนของน้องต่ายเนาะน้องต่ายสิมาออม นี่ตำข้าวเบื่อ เอาบอนลงไป บอนนี่เป็นบอนบานเนาะพี่น้องเสียดายบ่มีหนังเพราะว่าไปซื้อหนังมันบ่ได้ ข้าวเบื่อตำใส่กันกับข้าวเบื่อ อันนี้เป็นน้ำยานางกับไข่มดแดง
อยากคือกับแจ่ว
ใส่หอยนะมาพี่น้อง
ได้เลยแม่ได้กู
อะไรอีกนะน้องไม่ต้องแสบ นี่
อ่ะอ่ะ มาตั้งตรง
เห็ด ออมบอนแล้วก็ต้มหอยนะพี่น้องต้มหอยใส่บักขาม ใส่เกลือ นี่หมอ นี่ออมบอนของอีเม นี่มาพี่น้องเดี๋ยวน้องต่ายสิมาซีมเบิ่ง เดี๋ยวน้องต่ายสิมากินเนาะพี่น้องอ่าอีพ่อกับอีเมกับพวกอะไรเนาะยังเห็ดเบียกเนาะ น้องต่ายสิซีมก่อน <laughs> เสียเว้ย ใส่หอยน้ำ บ่มีหนัง
มันเลิกกันแล้วกับผัวมันเลย มันเลิกกันแล้วบอกกับผัวมัน มันแหละ ไปเอากัน เต็มบ่ พยายามเลยจังหวะ เจ็บหัวแห้งเดียว ไม่รู้จะอยู่ เป็น
ผักอีตู นี่ มามาพี่น้อง ครับ
เช็ดเครื่องแล้วลูก เครื่องมันต้องแก้ออกมา นี่ไม่ลูกครบเลย เอาเลยเลยเลย เครื่องไหนนั่นก็ แก้ไปแก้หันแก้หันลงจากไหนลงเอานะ ลงหัน ลงแก้ไปของนั่ง
มานั่ง
นะเห็นว่าไฟพอ
แม่อยู่เท่า
เอาพี่นั่ง
ปีนปีนไป
พี่เอาแพ้พอเลย หมดอะไรส่งพ่อจะเอาให้เราโอ้ยหมุนไปอะไรกู ได้ส่งคนละมั้งครับ
แค่สองตัวนี้แหละ
ขึ้นเทียบพ่อรถเอา แก้ว่าถูกที่แดง ตาหัวบ่ฮะ
บอก
เจ็ดแหงจ้ากับตาเพียรฟ้าเลย นี่ได้เสีย เจ็ดดีๆเด้อ
แม่
เจ็ดที่พอสอน
ยายซะหัวขอยเบิดคอนี่เด้อ
เจ็ดฟองเจ็ดฟอง
บ่มีบ่
นี่ไอ้กระต่าย เอ็นอยู่
เออคนที่ซื้อเอาหรอก
สอง สองอ่ะ
พ่อจิซักตัวนี้
สองขวายเลยสองตัวมันเป็นอะไรนะคะ
ตัวไหน
มันเป็นถูกค่ะ
ตัวจะซื้อมาบ่
เออ
อ๋อจะไปใช้สัก เช็ดดีนะเช็ดดีนะ
โอ้
ว้ายเห็นยังว่าใช่ตัว ใช่ตัวนี้เออ ไอ้ไม่ใช่เลย อ้าว ตัดเลย จัก โอ้จักว่ามันต่ออยู่
ไม่ได้
มาอีกยัง
อืมมาเด้อพี่น้อง ตุ่มหอย ตำแจ่วขัวแม่งขนุน ร้านสาว แซ่บบ่
แบบนี้ สบายดี
กินข้าวแรกเด้อพี่น้อง แม่น้องตาขอตัวกินข้าวก่อนเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อ บาย
บ๊ายบาย